สวัสดีครับ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมะพร้าวนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราจะพานักเรียนโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมะพร้าวนะครับ ไปทำกิจกรรมนะครับ ที่หมู่ที่สองบ้านคลองเจริญ ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรืออพสธนะครับ โดยเด็กนักเรียนนะครับของโรงเรียนเรานะครับ จะเป็นเด็กนักเรียนที่เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออถลนะครับ การทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็นการทำกิจกรรมเพื่อให้เด็กได้มีจิตสำนึกหวงแหนนะครับ วัฒนธรรมท้องถิ่น วิถีชีวิตของชุมชนนะครับ รวมถึงหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในตำบลของเราด้วยครับ และในวันนี้นะครับ เราจะไปสอบถามประวัติหมู่บ้านของบ้านคลองเจริญหมู่ที่สองนะครับ เราจะได้รับรู้กันวันนี้นะครับ แล้วก็ให้เด็กๆได้รับรู้เรื่องราวของตำบลเรานะครับ ใน อี พี นี้ด้วยนะครับ อ่า จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
เป็นรอยปีอะไรเนี้ย
ก่อนที่จะดูต้นไม้นะ เราจะทำการสำรวจประวัติหมู่บ้านก่อนนะครับเลยพาเด็กๆมารับรู้ด้วยว่าว่างานของอ่าของหมู่บ้านหรือว่าหมู่บ้านความเป็นมายังไงเนี่ย
จะ
เมื่อก่อน
ไม่ก่อนบ่ยังชิบว่าเรื่องอะไรนี้
ครับ
บ้านนั้นอย่างบ้านนั้น
ในป่าอายุเก้าสิบเจ็ดปีอะไรลูกหลานเต็มมันเลย
บ้านสิบกว่าหลังอะเมื่อก่อน
ใหญ่เดียว
แล้วมันเป็นยังไงถึงมาตั้งบ้านเรือนที่นี้อะครับ
อ่า บ้านเดิม บ้านเดิมบ้านอันนี้บ้านโป่งนี่ก็ อยู่นี่
อืม ส่วนใหญ่เป็นคนมาจากที่ไหนอะครับที่มาตั้ง
คนที่นี่เอง
คนที่นี่เองเนาะ
คนดังเดิม
ดั้งเดิมเลย
หลังเดิมคนที่นี่เอง
บรรพบุรุษอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะ
อ่า
ย้ายมาจากหมู่บ้านไหนไหมมีไหม
ไม่ไม่อยากมาอยู่นี่อยู่นี่
อืมครับ
เดี๋ยวบูชอบของจะเรื่องนี้
ครับ แล้วทำไมถึงชื่อว่าคลองเจริญนะครับ
เออที่ก้อนเดี๋ยวเยอะเขาเยอะอย่างก้อนของเขาเยอะว่าวันของตาย
บ้านของตาย
ของเออของของอย่างนั้นของเด็กนั้นคาด
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลยคลอง
ของคาด แต่ก็เขาเยอะวันของตายพอที่ร่างพอได้พออยู่มาล่างล่างที่ร่างเปลี่ยนบ้านเปลี่ยน ถือว่าวัน
คลองเจริญ
ที่เออของจะเดินวันของจะเดิน
อืม ครับ กี่ปีได้แล้วครับ บ้านคลองเจริญนี่กี่ปีได้แล้ว
ฮะ โอ้ยยากปีอะไร
หลายปีแล้ว
บ้านคงจะเดินนี่
สี่สิบสามสามสิบสามเลยสิบ
เป็นร้อยปีได้แล้วมั้ง สี่สิบปี
เออเจ้าได้ปีได้
สี่สิบกว่าปีแค่
สี่สิบกว่าปี
ประมาณนั้น
แค่ห้าสิบไปน้องตั้งแต่จะเด็กๆนะ
อืม
ตอนนี้จะก็ห้าสิบ
เออ
ครับ
สี่แล้ว
เนี่ยอยู่นี่
<laughs> ครับ
เมื่อตอนเราจำความได้ก็ยังเรียกคลองเจริญอยู่เลยนะ
อ่า แล้วเมื่อก่อนที่ว่าได้ยินว่าชื่อบ้านสำนักหินนี่ตรงไหน
นั่นแน่นอนสามแยกไฟแดงตรงนั้นเนี่ยที่ร้านโรตีอยู่นั่นเนี่ยเที่ยวนั้นเนี่ย
คือบ้านสำนัก อืมคือเมื่อก่อนอยู่บ้านเดิมอยู่ตรงนู้นกัน
คือ ไม่ใช่มันมันดื่มมานับจากตรงนัวปะน้ำหมูโซ่งอะนะ
สำนักหิน
เออบอกเจ้านั่นแต่ไม่ไปพาดตรงนี้เออ
ไอ้เต ใบพัดใช่แก ไฟแดงนั้น
แต่ไปพาดไปแดงนี้แต่มันแค่แค่แต่ไม่ลาโนไปหมู่สามไปมาไปหมู่สอง
อืมไปเนี้ยเขาอยากสำนักอินตรงนั้นเนี่ยนะเมื่อก่อนมันจะมีโมไทยไม่อยู่
ชาวไทยใหม่เนาะ
อืมไทยไม่อยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนถึงพอหลังจากนั้นเขาก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเกาะหนกมั้งไล่หลังนั้นตรงนั้นปะนะเมื่อก่อนเขาอยู่นะถึงแกตรงแกสวนยางตรงนี้เมื่อก่อนมันมีโรงซี่กันนะนะ
เออที่ ดีที่ป่าล่างมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยก่อนเลยก็
เมื่อก่อนมีโรงซี่กันนะน้องตรงนั้นไงแกป่ายางนั้นนะจะมีโรงซี่ด้วย
ใส่ไม่
อืมลงสีทำไมเข้าไปอยู่เกาะนกอ่ะ
นั่น
เขาไม่มาอยู่
มันอยู่มันอยู่ใกล้ทะเล
อ๋อ
มันจอบอยู่ใกล้ทะเลด้วย
ตรงนั้นถึงชื่อว่าเกาะนกอ่ะมันมีนกเยอะฮะหรือว่า
ไม่มีนกเลยแต่ก็เหยียบหมู
เขาเรียกว่าเกาะนกกันนะ
ก็เหยียบก็นกเฉยๆ
ในนาตรงนั้นก่อนที่ขึ้นบ้านฝรั่งมันจะเป็นคลองนะ
ไอ้จะบ้านอะไรตำอยู่ไหม
<laughs> อ๋อ
เมื่อก่อนมันเป็นคลองเราต้องลุยน้ำเดินไป
แสดงว่าเมื่อก่อนเป็นนาข้าว
เออก่อน
ไม่ก่อนเขาทำนาเป็นน้องเหมือนแกเนี้ย
เนี่ยเด็กๆเมื่อก่อนมีนาด้วยนะตำบลเราอ่ะ
แต่ก็ป่าป่าป่านี่ก็
ใช่มีนะหน่วยตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยว ครับ
มันเจ้าโน้มาเขาเรียกแกมูซ่ามันเขารับซี่ข้าวแกนั้น
ไปทางหลวงที่นั่งเราทำหน้าก็ได้ข้าวด้วยกันก็
ทำนานุกกี่ตายน้องสมัยก่อน
ก็จะกระบะไป
เหนื่อยเนาะทำนาเนาะ
ที่กันนะเออ
ไม่เหนื่อยไหมนุก
ไม่เหนื่อยสนุกนะ
ถูกใจรู้ไหมก่อนทำหน้าไป
นุกมาก่อนนะไม่เหนื่อยนะนุกแต่ป่านนี้เหนื่อย
นก
อันนี้หยุดจะได้ปีแล้วหน้ายางมัด
<laughs>
สามสิบปีได้เกือบสามสิบไป
ได้มัดไปเป็นต้นปาล์มมัด
เท่าปาล์มเนาะอืม
พอเลิกหน้าข้าวกันมัดมากกว่าพอเลิกหน้าข้าวมัดแต่ก็หั่นลุงเล่กันนะทำประมงกันมัด
<laughs> ลงเลกันหมดเลย
ลงเลกันซึ่งคนแก่เขาปลูกปาล์มเขาก็ปลูกกันไป
เออเด็กอ้วนมั่งอะไรตัวอะไรมั่ง
เขาไปวางอวน
อืม
จำใจ
วางอวนก็เลี้ยงปลาในกระชังอะไร
อืม แล้วนอกจากปลูกปาล์มกับยางเดี๋ยวนี้ปลูกผลไม้อะไรบ้างครับของเจริญ
ไม่มีต้นไม้กินเลยวันนี้
คงจะรื่น
ไม่มีแล้วเนาะ
คงจะรื่นนี่ไม่ค่อยมีแต่เท้าอันนี้
มันไม่มีต้นไม้กิน
แล้วก็เกาะนก
ท่านในเกาะนกกัน
เลยหรอกเลย
ลองกอง
เกาะนกจะมีลองกองมีทุเรียนอะไร
อืมลองกองมีทุเรียน
ใจลูกไม้ลูกไร่ก็ไม่มี
มีมี มีพวกกล้วยอะไรเขาในเกาะนกกันเขาจะปลูก
แต่เลิกกับบนบนนี้มันขอนมันทำต้นฟ้ามัน
อืม
เยอะ
มัน นั่นที่ก้อนแกผ่านตรงนี้แกผ่านกับ บ้านตรงนี้ แต่บางครั้งนะ
อืม
ถึงนั้นเป็นเป็นสองคำนะ
เป็นของข้าม
คลองมาก่อนเขาเขา
เออแล้วก็ได้ถอนมานะ
เขาเรียกพาในอวนมาก่อนนะนะ
เออ
ไปในอวน
มันจะเป็นโรงน้ำมันก็กว้างนั่นแหละน้องลุยน้ำไปเกาะนกกันนะ
แต่ตั้งแต่ผ่านในอ้วน
ครับ
เวลาเราไปเกาะนกเราต้องลุยน้ำเดินกันไป
แต่ตั้งแปะวิจแน่จ้าง
เออ
หลงเหลือแค่นี้แต่ตั้งไปเอาไม้
ก็เรียกเขา
ไม่ห้วยไม้ไผ่เหลือคนอพยพมาส่วนใหญ่
ห้วยไม้พ้อยถ้าว่าโซ่ ซอยเพียงซอยซอยห้านี่คือ
อ๋อ
คนมาจากที่อื่น
คนลำแก่นบ้างคน
คนมาจากเพชรบุรีก็ยัง
อ๋อคนภาคกลาง
คนภาคกลางก็มีคนมาคือเขามาอยู่ทับละมุก่อนเขาอยู่ทับละมุซึ่งเขาก็
อืมมาทำประมงเนาะ
มันเป็นคน
ขยับขยายมาอยู่
เป็นคนหัวโตมา
ในนี้ ได้ปะเพชรประจวบ
เออโบโบโบมาเพชร
เมืองเพชร
โบเพชรโบประจวบ
ไอ้มาเพชร
อืม
โบทำประมงแต่ทับละมุอัน
โบมังเพชรมาโยดับโบดับละโบมันมีดีโยในร่างมา
มาอยู่ว่าไม้ไผ่
ตอนหลังมา อืมเพราะอยู่หลังซีนามิอันเขาจะเข้ามาอยู่กันเยอะ
มาโยพอไม่ไปยัง ตัว ที่ปากตัวเราวันนี้ ก็จะ
เอง
อืม
ไปได้
ไปรถแล้วการที่ปอบเรียนมาก็ยังลงเลเลย
อืม เออ
สุขภาพสุขภาพแกดีอ่ะ
สุขภาพแข็งแรง
กันเมื่อก่อนเมื่อก่อนหลังคามุงจาก็นะปะนะแต่เขามาสร้างไม่ไม่หลังคามุงจาไม่ไม่ใช่ได้อยู่ตรงนั้นนะอยู่คนทะด้นกันแล้วแกแกเจก็ทำ
อืม
โยกซ้ายก็แก่บ่ตาย
แบบโรงน้ำตรงนั้นเมื่อก่อนนะเขาทำตรงนั้นเนี่ยเขายกหลังคามุงจาพอหลังจากว่า
ไอ้ตรงไอ้ตรงหอสึนามิไหมตรงนั้น
ตอนหลัง อาชายตรงนั้นลงมาก่อนมันเป็นเป็นโรงเรียนหลังคามุงจากนะตอนนั้นนะไอ้จ่ายพอหลังจากหน่วยเพจพอสวมานะหลังจากนั้นก็มีการสร้างสร้างโรงเรียน
อ๋อ อืม ก่อนนก
ไอ้สร้างฝั่งนี้เออ สร้างโรงเรียนก็ไอ้หลังปัจจุบันนี้
คืออ๋อที่บอกว่าหลังเอ่อโรงเรียนหลังคามุงจากแสดงบ้านคนก็มุงจากหมดเลยเมื่อก่อน
มุงจาก
อืม
นะปะนะมุงจากนะมาคนนะ
มันร่างไปก่อน
ไม่ไม่มี
ยา
ไม่รู้
ยังไม่มีปูนมีไม้เนาะ
มาจากวันลาอย่างมุงจากเลยมา
เออ
ก็มัน
ก่อน
<laughs> ยังไม่มีปูนดีนะ
มู่บ้านก็เยอะเยอะยิบไปลังดีนะ
นี่ถ้าปลาเหลวอย่างที่หุ่นโคนเราไม่โคนนะ
เออเมื่อก่อนไม่ใช่มีโถส้วมมั้ง
เอาป้าอย่างไป
หลังจากเราได้สอบถามประวัติหมู่บ้านแล้ว ต่อไปอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของอบต.ทุ่งมะพร้าวนะครับ ก็จะ ดำเนินการเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของพืชในท้องถิ่นของหมู่สองบ้านคลองเจริญ
น้องบุ๊มมันรู้จ้า
เพื่อให้เด็กๆได้ทราบข้อมูลการใช้ประโยชน์ของพืชในท้องถิ่น ตลอดจนตระหนักเห็นคุณรู้ค่าของพืชในท้องถิ่นด้วยครับ
เขาขุดกันเลยสมัยตอนติดเป็ดตอนเถาแค่เลยนะเขาขุด
อืมครับ
เขาขุดไว้ถึงเขาก็สั่งว่าตอนนี้คือห้ามโคน
ห้ามโขน
ตอนติดเป็ดอืมห้ามโคน เนี่ยน้ำโบเนี้ยไม่ไม่เคยแห้งนะเนาะ
อืมครับ
น้ำโบเนี้ย
ไม่เคยแห้งตักใช่ไหม
มันมี อืมชายตักชายชาย
คือชักลอก
ไม่ไม่รกก็ไม่มีน้อง ชายทำด้วยแกโลนนี่ตักอะ
อืมแล้วน้ำนี่เอาไปทำอะไรครับ
รกไม่ได้น้องบอเขาไม่ค่อยได้แต่งกัน
อืม
เดิมเดิมมือเดิมเดิมตรงนี้เป็นทางเนาะ ทางเนี้ยทางเขาจะเดินทางนี้ไปบ้านไร่
ครับ
แต่ไม่โกนนะนะ
ครับ
เวลากลางคืนได้ไปเรียนเด็กไปเรียนหนังสือได้จะเดินทางนี้เมื่อโกน
ตรงนี้อะไรครับ
ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยคลองเนี่ยเมื่อก่อนมันขึ้นไปถอนนึงนะขึ้นไปถอนมันก็
ครับ
มันก็ตันมันจะไปไม่ได้แต่สมัยเนี้ยมันจะเข้าไปได้เลยนี่ถ้าน้ำแห้งเนี่ยพาเรือเข้าไปได้ทุกนู่นเลย ไปทะลุฝั่งนู่นได้เลยต้นไทรเนาะ
อ๋อ ต้นไทร
นั่นต้นไทร
อ๋อ น้ำมันขึ้น
ต้นไทรถ้าข้างนอกก็จะเป็นโกงกลาง
อืม
ต้นไทรโน่นโน่นตรงนู้นต้นปาบ
แล้วแล้วเรือตรงนี้มันออกไปตรงไหนได้ฮะ
ไปไปได้หมดเลยเนาะ
ครับ
จะไปทับละมุก็ได้จะไปขานิมก็ได้
อ๋อจริงเหรอ ว้าว
จะไปได้ไปได้ทุกแห่งเลย
ครับ
ไปไปลำปีนู้นก็ได้
อืม ครับ
ไปได้นะนี่ออกไปได้หมดเลย
เออออกทางนู้นใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่คนตรงนี้เป็นที่ดั้งเดิมไหมที่ว่าท่าเรือ
ดั้งเดิม
ขึ้นตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ตรงนี้ดั้งเดิมตั้ง
ครับ
<laughs> สมัยตั้งแต่สมัยโน้นเลยเนาะเมื่อก่อนนะเวลาทำนาก็ขนขนต้นกล้าไปทางนี้ไปในนา
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
เนี่ยนาฝั่งนี้เป็นนาเมื่อก่อนนาข้าวเมื่อก่อนเป็นนาข้าว
ตรงนี้เป็นนาหมดเลยนะ โอ้ ตรงนี้ครับเหมือนกัน
ตรงนี้ก็เหมือนกันเมื่อก่อนนาข้าว
อืม ครับอืม
เมื่อก่อนเด็กๆสมัยก่อนเล่นน้ำแถวนี้แหละเล่นน้ำคลอง
ครับอ๋อเดินน้ำเป็นน้ำคลอง
เล่นน้ำคลองสมัยนี้เล่นไม่ได้แล้ว
เคเยอะไหมครับ
ก็มีมาตั้งแต่โบราณนู่นแหละจระเข้แต่ว่าอย่าอย่าไปลบหลู่เขา
อืม อ๋อ
นะ
ก็เหมือนว่าเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินเราไม่ลบหลู่กัน
ครับ ครับอืม
ถ้าลบหลู่
ครับ ก็
อาจจะเคยมีนะน้องเคยมีอันตราย
ก็อันตราย มีคนลบหลู่เหรอ
เคยมี
ครับ อืมครับ
ตอนนี้คนหาปลาหาปูในทะเลก็ต่างคนต่างไปเขาก็ไม่ได้ไม่ได้
ก็ปกติ ก็
ต่างคนต่างอยู่
เอาอะไรบ้างครับส่วนใหญ่
ปลาบอกปลากระบอก
ที่ ปลากระบอก
ปลากระพง
อืม
ปลามกมีกันเนอะข้างบนนี้ ข้างบนนี้ไม่มีปลามกข้างมีข้างล่างเนาะ
<laughs> แล้วกุ้ง
ปลาเมื่อก่อนจะมีพวกปลาตะเพียนด้วยกันนู่นนะปลาตะเพียนเมื่อก่อนนะปลาขี้จีปลาขี้จีนโยเลโน่
อ่านี่รู้ดีนี่นี่
ปลากอด
เออ เจ้าจินเจ้าจิน แล้วแล้ว
เนี่ยเมื่อเขาทำทะเลกัน
พวกกุ้งพวกปูมีไหม
มี
ครับ ปูดำใช่ไหม
มีมีปูดำเยอะ
ครับ
ปูดำเยอะเนี่ยนะ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมะพร้าวต้องขอขอบคุณผู้ให้ข้อมูลทุกท่านนะครับ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในวันนี้ และขอขอบคุณหมู่ที่สองบ้านคลองเจริญ ที่ให้น้องๆอถล มาเก็บข้อมูลประวัติหมู่บ้านในครั้งนี้ รวมถึงเก็บข้อมูลประวัติของพืชด้วย ต้องขอขอบคุณครับ ส่วน อี พี หน้าจะไปที่ไหนต่อ โปรดติดตามรับชมครับ